คุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นการว่างเว้นให้กับโปรแกรมฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ 44 นะครับซึ่งสโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองแต่ของเราก็มีนักเตะติดไปด้วยกันทั้งหมด 10 รายนะครับวันนี้เมืองทองทีวีของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่กอล์ฟอดิศักดิ์ไกรษรนะครับถึงเป้าหมายของการรับใช้ทีมชาติในฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ 44 ครั้งนี้นะครับและที่สำคัญนะครับพี่กอล์ฟอดิศักดิ์ไกรษรก็อยากจะเชิญชวนให้บรรดาแฟนคลับกิเลนผยองและแฟนบอลชาวไทยของเราเข้าไปให้กำลังใจนักเตะขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่ 3 และวันที่ 5 นะครับวางเป้าหมายยังไงครับกับคิงคัพ
ก็อยากเป็นแชมป์ครับ เพราะครั้งที่แล้วไม่ได้เล่น เจ็บไหล่ นะครั้งนี้ก็มีโอกาสแล้วก็ตอนนี้ร่างกายก็ เกือบจะเต็มร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็การบาดเจ็บที่ติดตัวมาตอนนี้ก็จะหายแล้วอะไร
เจอคู่แข่งของจริงทั้งนั้นเลยจากอาหรับ
ครับก็ดู ranking ดูอะไรก็เราน่าจะที่สุดท้าย แต่ว่า ranking ก็ไม่สามารถบอกอะไรได้เยอะเพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่ในฟอร์มที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ นักเตะทุกคนน่าจะไม่มีใครบาดเจ็บ แล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่ในช่วงที่ top form ของแต่ละตำแหน่ง ครับผมว่าสนุกแน่นอน
ส่วนจะพี่ซิโก้จะส่งกอล์ฟลงเล่นตำแหน่งไหนก็ไม่เกี่ยงใช่ไหมครับลงนาทีไหนก็ไม่เกี่ยง
ก็ไม่เป็นไรครับคือผมพร้อมอยู่แล้ว เราก็ยิงถ้วยนี้เป็นถ้วยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยคือตั้งใจที่จะเล่นมากคือในส่วนตัวผมว่าถ้วยนี้เป็นถ้วย ที่นักฟุตบอลทีมชาติใครที่ได้เล่นถือว่ามีเกียรติมากครับ
ด่านแรกที่เจอซีเรียในวันที่ 3 เนี่ยวางยังไงฮะ
ครับก็ตั้งเป้า3แต้มอยู่แล้วเข้าชิงอยู่แล้วครับก็ตั้งใจคือจะลงไปครึ่งแรกครึ่งหลัง ลงตำแหน่งไหนผมก็พร้อมอยู่แล้ว
งั้นก็แปลว่าถ้าผ่านซีเรียได้เป้าหมายคือต้องแชมป์
ครับก็ตั้งใจไว้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่งานง่าย คือ น่าจะเป็นแท็กติกการวางแผนของโค้ชอีกทีหนึ่งครับนักฟุตบอลก็เล่น peak performance หน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับ
นักบอลยังชอบบรรยากาศที่ราชมังคลาเต็มความจุใช่ไหมครับก๊อฟวันที่ 3 กับวันที่ 5 ยังอยากให้ไปดูเยอะ
ครับก็เหมือนเดิมครับอยากให้แฟนๆบอลเข้ามาให้กำลังใจพวกเราครับก็ใครที่ไม่ได้เข้ามาก็เชียร์อยู่ทางบ้านครับทางช่องไทยรัฐทีวีครับ
2 เกมนี้จะมีท่าอุลตร้าไหม
ก็ตั้งใจไว้ก็อยาก <laughs> จะมีครับ <laughs> ครับผม